อ่าพญายลงข้างล่างก็พญายอ่าพญายป๋าป๋าพญายอ่าเราเป็นหัวหน้าสอหัวลงข้างล่างเรื่องหัวหน้าอ่าอ่าลงข้างล่างก็หัวหน้าให้เป็นลงข้างล่าง เออลงข้างล่างแล้วก็พญายลงข้างล่างแล้วก็เด้อ ให้เด็กได้แสดงสปิริตในโอกาสที่ คนรุ่นใหม่เด็กๆรุ่นใหม่ครับมีโอกาสได้แสดงในสิ่งที่ถูกต้อง ทางด้านของท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่ครับท่านผู้ใหญ่สมพลนะครับเจริญภักดีแล้วก็ท่านผู้ใหญ่นิคมส่งเสริมครับ ป้ายโตให้กติกาเอา ต้อนรับแฟนมวยที่เคารพนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เดินทางมาถึงโดยเฉพาะ ผู้หมวดแอดดี้ครับนี่สนับสนุนมวยเด็กแล้วก็สนับสนุนเด็กนะครับเด็กมากก็สนับสนุนมากเด็กน้อยก็สนับสนุนน้อยนะครับ ตั้งท่าแล้วเดี๋ยวกรรมการ ให้โอกาส พี่เลี้ยงลงเชียร์ข้างล่างสามลูกครับต้นก็ไปไทยอ้าวชอบแดงหมูกระทะน้ำเงินมาใหม่เชียร์เอา เดินเข้าไปนี่ นี่ นี่เอาเดินไปเลย ไม่ถอย เฮ้ย เดินไปเอาสู้สู้เอามาใหม่ สู้สู้สู้เอาสู้มาใหม่สู้หมูกระทะหมูกระทะสู้สู้ทำให้สูงสู้สู้สู้ เดินเข้าไปเนี่ยเดินเข้าไปอุ๊ยไอ้ ทางด้านมุมน้ำเงินลงเชียร์ข้างล่างเลยครับลำน้ำเงินครับอย่าก่อเชือก อย่าก่อเชือกมุมน้ำมุมแดงแล้วก็มุมน้ำเงินด้วย อย่าก่อเชือกทันทีครับ สู้สู้มาใหม่สู้สู้มาใหม่สู้สู้ หมูกระทะสู้สู้ นี่ เข้าไปมาใหม่แข็ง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 เออเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกเออ เข้าไปอีกเข้าไปอีกอย่าถอยเออตีตี เดินตี เอออย่างนี้ตีเอาเดินเข้าไป เอาแขนหลังเออหนักหนักเอาเข้าไปอีกหมูกระทะเข้ามามาใหม่ตีสูงสูงอ้าวนี่อ่ะหมดยกหมดยกแม่ องค์ยิมกับซันเดย์ศิษย์กำนันปรีชาวุฒิ พี่เลี้ยงลงเชียร์ข้างล่างครับลงเชียร์ข้างล่าง ถ้าไม่เชียร์ข้างล่างกรรมการอย่าปล่อยนักมวยครับเป็นกติกาแล้วก็เป็นความมาตรฐานครับ ต้องเชียร์ข้างล่างเท่านั้นครับ อ้าว มาใหม่เข้าหาอ้าวว่าไงหมูกระทะชอบกินเหลือเกิน ลุงเทนบอกแล้วครับอ้าว เออเข้าไปยกนี้พี่เลี้ยงบอกว่าเอาฟังเขาโอ้ มาจริงชกเลย แต่ปั้นมาไม่เอาใส่ เอ่อเออเอามาเอาเตะไอ้เตะไปมามาเข้าไป เออเออเข้าไปอีไปเออพี่ครับไปตีตีแล้วเข้าหามาดู เดินไปมาใหม่เดินเลยนี่แม่เจ้าเที่ยวของงานนี่เที่ยวเจ้าเดินไปเลย เอาเดินไปนี่ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ เอ้ยบาดเอาอยู่ไม่อยู่อยู่ไม่อยู่หมูกระทะเอ้ยอย่าโมงอย่าโมงหมูกระทะ อย่าโมงเข้าไปตี อย่าโมงหมูกระทะ เอาโยกเข้าไปแล้วอ้าวเข้าไปตัวที่นั้นตัวใหญ่เหลือเกินเอ้ย หมูกระทะบาด ฟังว่ามันเอาสู้สู้หมูกระทะสู้สู้ออกมาออกมาสู้สู้ สู้ สู้สู้หมูกระทะเออ อ่าพี่เลี้ยงบอกแล้วคนแดงอ่า อ่ามารับค่าเหนื่อยเลยครับอ่าเบอร์ที่ต่อยเสร็จอ่าหมอหมอช่วยช่วยช่วยนักมวยเลยครับมียาดมนักมวยรุ่นใหม่อ่าหมอต้องเตรียมยาดมไว้ตลอดนะครับ อ่าเพราะว่ามวย ที่จัดเวทีให้เวที standby ขึ้นทางนี้ ทำความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ทางด้านหลังแล้วก็ขึ้นเวทีครับฝึกไว้ฝึกให้เด็กติดนิสัยแล้วครับ ทำความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ทางด้านหลังแล้วก็ขึ้นสู่เวทีนะครับ จำไว้เลยนะทางด้านของพี่เลี้ยงครับ เพราะว่าเราฝึกมวยใหม่ฝึกต้นกล้ามวยไทยก็ ทำให้เป็นระเบียบแล้วก็ทำตามกติกา นะครับคู่นี้แดงมังกรน้ำ โพนพระองค์ยิมน้ำเงินซันเดย์ศิษย์กำนันปีชาวุฒิใบครูครับ คู่ต่อไปเป็นมวยหญิงเล็กๆเพชรหนูดีสุดพร้อมเลยครับนะเป็นมวยหญิงเลยครับอยากสู้อยากต่อยจัดให้ทางด้านของ คู่มวยคู่พิเศษคู่ไหนอยากต่อยเอา อยากต่อยในรุ่นเก่ารุ่นใหม่เอาอยากต่อยมีเดิมพันก็จัดมีโอกาสได้ต่อยครับแต่ว่าต้องต่อยหลังรายการมวยที่ประกบไว้นะรับทราบครับ คู่ต่อไปเพชรหนูดีกับเพชร ซันนี่ครับมารอที่หลังประชาสัมพันธ์ก่อนขึ้นเวทีทำความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ เอาก็คู่เอกมวยคู่นี้ แดงมังกรน้ำน้ำเงินซันเดย์ โอ้ เรียกว่ามวยรุ่นใหม่ประเภทใจกล้าใจสู้การเป็นมวยแฟนมวยไม่ต้องถามถึงครับ รับรองว่าอยู่แค่ห้าสิบห้าสิบแต่ว่าด้วยใจครับแม่เอาใจมาสู้ดีเหลือเกินทางด้านของแดงมังกรน้ำศูนย์กีฬาโพลพระองค์ยิมน้ำเงินซันเดย์ศิษย์กำนันปีชาวุฒินี่กำนันปีชาวุฒิมีนักมวยดักโอ้ หลอกหรือเปล่าผมเห็นกำนันว่าผมทำพลาด เชื่อมหมัดไม่โดนครับเอาเอาให้โดนเอาให้โดน เอาให้โดนครับซันเดย์มังกรน้ำเข้าไปล็อกมาตีได้ไม่ได้ครับมา อ้าวโอ้โห กำนันปีชาวุฒิน้ำเงิน แดงโพพระองค์ยิมอ้าวล็อกมาแล้วครับอ้าวทำได้โดดเตะไปเลย อาเข้าไป ทีมงานสิบกำลังโชว์มา นี่ต้นกล้ามวยไทยขนาดแท้ เดินเข้าไปอ้าว ไม่ถอยสักอย่างมีโอกาสดัง โอ้ นะ ยกนี้ยกสองก็ว่าไปตามกติกาครับอ้าว ยกสองยังไม่หมดเวลาครับเพิ่งยกสองครับสามยก ลาคุณครูมาเรียบร้อยครับเอาสมกับที่ซ้อมมา ไม่เหมือนกันเลย โอ้ ทางด้านน้ำเงินเนี่ยบ้านอยู่ใกล้ริมน้ำริมห้วย ว่ายน้ำดีเหลือเกิน โอ้ใจสู้แต่ว่าพูดถึง ชั้นเชิงมวยไม่ต้องพูดถึงเลยครับถือว่าต้นกล้า อยากสู้จัดให้ แต่ว่าก็คงต้องหาเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆ เข้ามาครับฟัดข้างหลังก็ได้ฟัดข้างหน้าก็ได้นะครับข้างหลังก็ได้ข้างหน้าก็ได้แม่เยี่ยม สุดยอดครับ ผ่านไปแล้วสามยกกรรมการวัดไปคะแนนชูมือไปที่ แดงครับ บางความงามศูนย์กีฬาโพนพระองค์ ทำด้วยความเคารพต้อนรับท่านสสกิติสมทรัพย์ครับด้วยความเคารพเดินทางมาถึงแล้วเอาคู่ต่อไปเป็นคู่แอลลี่ลูกเกษตรกับ ดาวดวงเด่นหลังจากนั้นเป็นผู้เปิดงานครับด้วยความเคารพท่านสสก็ขอเวลาที่ประมาณไม่เกินสิบนาทีครับทำพิธีเปิดงานเพราะว่าอยู่กับพี่น้องครับจังหวัดตากทำทำงานหนักมาเยอะอำเภอสุวรรณภูมิก็รายการใหญ่ท่านสสก็ต้องไปเปิดนะครับก็ขอบคุณทางด้าน แฟนๆมวยที่รับทางด้านของท่าน อภิชัดนะครับตัวสนามก็ในช่วงพิธีเปิดเตรียมผู้หลักผู้ใหญ่ไว้เยอะๆนะครับเตรียมไมค์เตรียมทางด้านของให้การต้อนรับนะครับท่าน ผู้ใหญ่สกลท่านผู้ใหญ่ที่คมก็เตรียม พร้อมเลยครับทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางมาผู้หลักผู้ใหญ่ทางด้านของฝ่ายบ้านเมือง แล้วก็อีกหลายๆท่านครับ ลำไหว้ไหว้ครูบนเวทีเป็นหน้าที่ของเพชรดงศรีและบันฟาร์มน้ำเงินฟ้ากระต้นเมฆสองบุญยลักษณ์ เป็นสสขวัญใจพี่น้องชาว บ้านบ้านนะครับ ชาวบ้านพลประองค์แล้วก็พี่น้องชาวอำเภอสุรภูมิทุกๆหมู่บ้านนะฮะในเขตของท่านสสกิติสมทรัพย์เป็นสสธรรมนะฮะไม่ใช่สสพูดครับ ทำตลอดนะครับบางครั้งก็ไม่ได้พูดบอกว่าเอาทำเลย มีสิ่งไหนที่มาแล้วก็ทำ สามยกครับมวยคนนี้คู่ต่อไปมารอ ข้างเวทีเลยครับแอลลี่ลูกเกษตรกับดาวดวงเด่น นะครับ แอลลี่ลูกเกษตรกับทางด้านของดาวดวงเด่นครับคู่ต่อไปมารอที่หลังประชาสัมพันธ์เลยนะครับ เอายกที่หนึ่งครับมวยคนที่สามยกเต็มที่ น็อกได้น็อกครับ โอ้ครับมีครับมีเดิมพันครับหนึ่งพันภาคละห้าร้อยเงินทองกินกันความสัมพันธ์ยังอยู่ เอาเอาใกล้ๆอัดได้อัดเลยครับโอ้เอาทางด้านแดงนี่บ้านเก่งครับเพชรเมืองสิงห์เจอทางด้านของสอบุญลักษณ์โอ้เอา เอาครับเอาแขน นะครับเอาสู้สู้ อ่าต้องสู้ครับเอาใกล้ๆอัดได้อัดเลย คะแนนถอยไม่มีเอาสู้ครับ สู้ต้องโต้ตอบต้องสู้เอา นี่ไม่สู้ครับก็อยู่ในดุลพินิจของกรรมการเอาครับ กรรมการเซฟครับเป็นว่าชนะน็อก